สวัสดีครับผม บ่าวหล้าครับผม พ้อกันยามสวยๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อยู่ในฮ่องครับผม ฮ่องเป็นป่านะครับ เป็นฮ่องห้วยเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บผักครับผม นี่พี่น้อง คือเก่าครับผม นี่พาพี่น้องมาเก็บผักหนามครับ ผักหนามป่าบ้านเฮาครับ นี่พี่น้อง ยอดงามๆ เลยครับผม หลังฝนตกเมื่อคืนครับ บักเห็บตก ลมแฮงครับพี่น้อง บ่าวหล้าก็คิดว่ามันสิแทงยอดออกไวนะครับ ก็เลยมาก่อนหมู่ครับผม นี่พี่น้อง เป็นยอดงามครับผม หมานแล้วครับมื้อนี้ ขออนุญาตเก็บไปนำนะครับ ภาพสั่นแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่ได้เตรียมขากล้องมานำครับผม สวยงามครับ ยอดงามพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม บ้านพี่น้องมีบ่ครับ แต่บ้านบ่าวหล้านี่ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์หลายครับ มีพอได้เก็บได้กินนะครับผม พี่น้อง ต่ำๆ เลยครับ เห็นไหมครับ พี่น้อง ยอดอ่อนๆ เลยครับ ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วครับพี่น้อง สุดยอดผักต้นๆ ของภาคอีสานคือกันครับผม แต่ขาดบ่ได้ต้องใส่ถุงมือมานำครับ เพราะหนามเพิ่นก็มีแหน่น้อยหนึ่ง นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ สวย หมานแล้วครับมื้อนี้ มาก่อนหมู่ครับ เห็นครับพี่น้อง โอ้ หลายครับ มื้อนี้หลาย ชุดก่อนที่บ่าวหล้ามานั่นมันบ่มีครับพี่น้อง คนเก็บหลายครับ แต่มื้อนี้ถือว่าโอเคครับผม ยอดอ่อนหลายครับพี่น้อง บ่าวระเก็บมาได้ประมาณกะต่าหนึ่งแล้วครับผม ยอดครับ หลายเติบครับพี่น้อง ฮ่องนี้เป็นฮ่องยาวนะพี่น้อง ฮกแหน่จักหน่อยครับ จะมีผักหนามอยู่ขึ้นตลอดนะครับ จะมีตลอดตามฮ่องไปเลยครับ พี่น้อง ยิงยาวไปเลย โอ้ ครับ สุดเลย ยอดอ่อนๆ ครับ พี่น้อง สองยอดนี่งามๆ เลยครับ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ สายเดียวครับ พี่น้อง โอ้ งามอีหลีครับ เด้อครับ เก็บนำกันพี่น้อง เอฟซี บ่าวระครับ เอาไปแล้วครับ เต็มตาก็สิเมือแล้วครับ พี่น้อง ยอดครับ มาเลยครับมื้อนี้ เจอดงแล้วครับ พี่น้อง สามสี่ยอดเลยครับ ไปต่อครับ โอ้ นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับนี่พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืน น้ำก็บ่โหงครับ มีแต่ลมกับเห็บพี่น้อง โอ้ เจอแล้วครับ สวยครับ นี่ยอดหนึ่ง เห็นบ่ครับ อยากเก็บไปนำนะครับ บวบเลยครับพี่น้อง ไปต่อครับ ครับ งามที่สวยเลยครับ พี่น้อง ดูครับ โอ้ เจอหม่องแล้วครับ ครับ ยิงยาวไปเลยครับพี่น้อง ฮอดพุ้นเลยครับ สวยเลยทีเดียวเชียว โอ้ พี่น้อง ยอดใหญ่ครับ เจอแต่ยอดใหญ่ครับมื้อนี้ พี่น้อง หมานแล้วครับผม พี่น้อง โอ้โห แม่นเบิดเลยครับ สวยๆ เลยครับ เก็บนำกันครับผม นี่ครับ งามๆ เลยครับ นี่ นี่พี่น้อง ครับ นี่ครับ สวยงามแฮง พี่น้อง สวยงามครับ พี่น้อง แม่นเบิดแล้วครับนี่ ดอกอ่อนๆ ครับ บ่าวหล้าขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม ไปครับผม เจอแล้วครับพี่น้อง อนุญาตเก็บครับ ลงผักหนามเลยครับผม สวยครับ พี่น้อง เต็มตาแล้วครับ สุดยอดครับมื้อนี้ มันๆ ครับ พี่น้อง ยังมีเลยครับ หลายครับพี่น้อง มีให้เก็บอยู่ครับ หมานครับมื้อนี้ สุดห้องเลยครับ เดินไปข้าวครับ แม่นเบิดครับพี่น้อง ตอนนี้บ่มียอดอ่อนครับ อาจจะโดนเพิ่นเก็บก่อน แม่นเบิดแล้วครับ ลงเหลืออยู่ เลือกยอดงามๆ ครับ สวยครับ ลุยป่าครับผม ไป นี่เลือกเอาแต่ยอดใหญ่ๆ ครับมื้อนี้ หลังจากที่เล็มมายอดน้อยหลาย เลือกสวยๆ งามๆ อย่างนี้ครับ นี่ครับ ไป พอแล้วครับ กลับแล้วครับผม หาท่าขึ้นครับ ยังมีอยู่เลยพี่น้อง มีอยู่ครับ เรื่อยๆ ครับ อ่อนครับ โอ้ย พอแล้วครับ ออกเมือแล้วครับพี่น้อง เป็นบวกไง อยู่เทิงๆ ก็มีอยู่ครับ แต่ว่าบ่ไปครับพี่น้อง พอแล้ว